ราศีธนูเดือนกรกฎาเนี่ยโฟกัสให้ถูกเรื่องแล้วคุณจะโชคดีมากๆ แต่ถ้าโฟกัสผิดเรื่อง เรื่องอะไร เรื่องของคนอื่น เอาตัวเองให้รอดนะคะ โฟกัสที่ตัวเองเห็นแก่ตัวเองให้เยอะๆ ไม่ได้เอาเปรียบใครนะ เพราะธนูไม่เอาเปรียบใครอยู่แล้ว แต่อย่าพยายามใส่ใจเรื่องของคนอื่น คุณจะดวงดีมากๆ เดือนนี้ดาวหลายๆดวงจะไปอยู่ภพปัตตนิ หุ้นส่วน คู่ครอง คู่แข่งขัน คู่ศัตรูก็ได้นะ อะไรที่มันเป็นคู่ มันก็มีทั้งเรื่องดีและไม่ดี ดาวประจำตัวตนของคุณดันเป็นป่าอีก คุณน่ะ มันจะเศร้าง่าย มันจะรู้สึกต่อคนอื่นได้ง่าย เป็นห่วงคนอื่น ท้อใจ เสียใจ เรื่องของคนอื่น หรือชีวิตของคุณเนี่ย พอมีดาวเกตเข้ามาพัวพันเนี่ย นะคะ ไม่ค่อยแข็งแรง ไม่ค่อยเข้มแข็ง เพราะฉะนั้นโฟกัสงานซะ ดาวพุธเนี่ย หลังจากวันที่สิบเก้าเขาเดินถอยหลัง นะคะ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนกรรมการงาน เป็นดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิแน่นอนละหลังวันที่สิบเก้าอะไรที่เคยพยายาม อะไรที่เคยดีลงานติดต่อที่ดูเงียบๆหายๆดูจบไม่จบจบไม่จบ หลังวันที่สิบเก้าอาจจะจบ แต่ คุณเนี่ยต้องเอาชนะความเป็นปะของตำแหน่งนี้ของคุณให้ได้ รู้ลึกรู้จริง ต้องเชี่ยวชาญจริง present ได้ทำได้ลงมือทำได้โชว์ power ได้ แล้วคุณจะได้งาน ต้องกล้า เพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะเนี้ยมันควรโฟกัสคนอื่นมาไม่ คนแคร์สังคมไหมไม่ แต่คุณจะวุ่นวายเพราะพระราหูเนี่ยนะคะ อยู่ภพศาสตร์ชะเขาอยู่เนี่ยบ้านตัวเองเนี่ย มันก็แล้วก็ดาวอังคารเนี่ยมันเล็งกันเนี่ยช่วงต้นเดือนสามแปดนะคะ ยิ่งคุณติดต่อยิ่งสร้าง connection อ่ะปัญหามันจะมันจะวุ่นวายหน่อย แต่คุณโฟกัสในเรื่องของลูกค้าเรื่องของความสำเร็จเรื่องของการงานความก้าวหน้าคุณจะได้ดีกว่า แต่ถ้าเกิดคุณโฟกัส ในเรื่องของความสัมพันธ์ แคร์คนอื่นใส่ใจคนอื่นอ่ะตัวเองไม่ค่อยจิตใจไม่ค่อยเข้มแข็งแคร์ที่บ้าน นะทำอะไรก็เกรงใจ ทำอะไรก็ติดนู่นติดนี่ติดในที่นี้คือเกรงใจคนอื่นกลัวคนอื่นคิดมากกลัวคนอื่นลำบากกลัวกลัวเพื่อนไม่เข้าใจกลัวเพื่อนร่วมงานไม่โอเคนู่นนี่นั่น มันจะกลายเป็นว่าคุณน่ะ หนักตัวคุณเอง เออ หรือบางคนชอบแบกธนูเนี่ยเขาเป็นเป็นพวกที่แบบ เหมือนเขาเก่งนะเขามีเป้าหมายไว้พุ่งชนเนี่ยธนูนะแต่แต่ข้อเสียคือ บางทีเนี่ย ธนูเนี่ยถ้าในเรื่องของครอบครัวหรือเพื่อนฝูงเนี่ยอารมณ์ไหนไม่รู้บางทีคือความกตัญญูศีลธรรมเขามีสองในเรื่องของมิตรภาพบางครั้งเขาเหมือนเขารู้สึกว่าเขาเป็นหนี้บุญคุณเพื่อนฝูงญาติพี่น้องอะไรเขาบางอย่างเนี่ยแล้วเขาจะแบก เออเพื่อนอาจจะซื้อขนมให้กินสักอย่างให้อะไรสักอย่างเนี่ยธนูอาจจะต้องรู้สึกแบกช่วงนี้อย่าแบกเยอะหลังมันจะหักมันจะเหนื่อย นะสภาพจิตใจตัวเองอะเรื่องงานอะไรที่ไม่ได้งานที่ล่าช้าที่คิดว่าไม่ได้มันอาจจะข่าวดีแต่คุณต้องโชว์ศักยภาพเต็มที่นะช่วงกลางต้นไป ลูกค้าเก่าก็อาจจะกลับงานเก่าจะกลับและคนก็จะกลับด้วย เดี๋ยวว่าของความนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะวุ่นวายหน่อยนะคะอาจจะต้องอะไรก็แล้วแต่มันต้องชัดเจนตัวน่ะอย่าเชื่อง่ายเกินไป นะเพราะดาวเกตเนี่ยมันวนๆเวียนๆมันก็มีข้อเสียนะคะทำอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องการงาน ให้ชัดเจน เชื่อมั่นตัวเองพึ่งตัวเองเยอะๆนะไม่เอาบางคนทำงานร่วมกับคนอื่นเอาปัญหาของคนอื่นหรือเอาคนอื่นในทีมมาแบกไว้ได้นะอยากช่วยเขาตัวบากไม่ได้นะคะธนูทีนี้ของธุรกิจกิจการก็เหมือนช่วงนี้จะดีลกับลูกค้าช่วงกลางเดือนแม่หมอว่าโอกาสดีนะ เออแต่ก็ดูก่อน เออดาวเกตอยู่เรือนไหนมันก็จะมีความวุ่นวายด้วยเหมือนกันจะ ดีลงานอะไรกับใครจะทำอะไรร่วมกับใครอ่ะมันต้องชัดเจนนะ เพราะอะไรรู้ไหมคือช่วง ช่วงประมาณปลายปลายเดือนเนี่ยช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยสามเจ็ดเล็งกันโอ้โหทุกราศีมันมีผลหมด นะคะแต่ของคุณน่ะมันเป็นเรื่องการงาน สามเจ็ดเออมันจะหนักเหนื่อยมันจะอะไรก็ว่ากันไป เพราะฉะนั้นช่วงนี้มันต้องชัดเจน นะดวงอ่ะบอกว่าเออมันโอเคแหละ แต่ระมัดระวังว่าเดี๋ยวมันจะไม่ตรงตามสัญญาเพราะฉะนั้นคุณเคี่ยวอะไรได้ตั้งแต่แรก เก็บเงินได้ตั้งแต่แรก ก็ควรเอา นะ เออบางทีเชื่อดวงได้ค่ะเพราะแต่ว่าอย่าลืมมาเดี๋ยวอีกหน่อยมันก็เข้าภพมรณะและหนึ่งสี่เนี่ยพวกเอกสารสัญญาจะมีความล่าช้าหรือไม่ตรงตามสัญญาเกิดขึ้นได้นะ สามเจ็ดอีกต่างหากอะการงานมีความสาหัสเหนื่อยยากหรือข้อตกลงข้อสัญญานั้นพอทำแล้วจริงๆโอ้มันเหนื่อยเหลือเกินคุณต้องให้ชัดเจนดวงอะมันเชื่อได้แต่คุณคือคนที่ใช้ชีวิตจริงทำอะไรให้รอบคอบรู้ลึกรู้จริงจะลงทุนจะค้าจะขายจะเจรจาให้ชัดเจน มันเพื่อตัวคุณ ไม่ต้องโฟกัสและเกรงใจใครเป็นห่วงใครไม่เอา นะคะเออ แล้วก็อีกอย่างนึง บางคนเนี่ยทำงานเข้ามางานเยอะแยะเลยปัญหาที่คุณแบกคือครอบครัว ครอบครัวต้องใช้เงิน เพื่อนฝูงอาจจะใช้เงินญาติพี่น้องอาจจะใช้เงินเอามาแบกไว้คิดเอาเองนะว่าคุณจะไหวหรือเปล่า เออ เดือนนี้เอาตัวเองไว้เยอะๆเยอะๆนะคะเชื่อใจอะไรใครมากไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เออ ทีนี้ มีอีกประเด็นหนึ่ง คนเก่า พบดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนภพคู่ครอง นะและดาวมันวนๆเวียนๆอยู่ในภพปัตตนิ ใครที่มีปัญหาคนเก่าคนรักเก่าห่างหายไปหายไป นะคะรวมถึงคู่ค้าด้วยคู่สัญญาด้วยอ่าได้หมดนะหรือศัตรูได้หมดอ่ะกลับมันจะกลับมาช่วงนี้ นะแต่ตัวคุณต้องชัดเจนนะ จะเอาไงก็เอา ลัคนาราศีธนูนะแม่หมอม คือช่วงนี้ธนูเขาจะเป็นอารมณ์แบบอาจจะเพราะว่ามันมีดาวเสาร์มันมีอิทธิพลกับดาวพฤหัสอยู่นะคือเรือนพฤหัสและดาวพฤหัสเนี่ยเขาไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะ แต่ก็ไม่ได้แย่มาก มันแค่ขาด ขาดความมั่นใจไม่เจิดจรัสสักเท่าไหร่ มันก็เลยจะต้องแบบเข้มข้นกับตัวเองอะนะคะ เออ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยดวงดาวความหมายแบบนี้แล้ว แบบฉันฉันอ่อนแอไม่ใช่ ต้องเสริมความมั่นใจให้กับตัวเอง แต่ต้องมีสติ เออ บางทีมันไม่มีสติขึ้นมาก็ไม่ได้ เท่านั้นเองนะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่เข้ามาในช่วงนี้ มีสติให้เยอะๆ แล้วไม่ต้องไปแบกใคร ไม่ต้องไปเห็นใจใคร เอาตัวเองก่อน เดี๋ยวตัวเองจะไม่รอด แต่ถ้าคุณโฟกัสงานดี เจรจาดี วางแผนดี เก็บเงินดี คุณดวงดี และบางคนจะ plan เรียนต่อ เรียนเสริม เรียนออนไลน์ อะไรเพิ่ม หาความรู้ด้านนี้เพิ่ม หรือจะไปต่างประเทศ คุณจัดการ คุณ คุณมั่นใจจะทำอะไร คุณทำเลย นะคะ ขอให้อยู่กับสิ่งที่มันมีประโยชน์กับคุณ โอเคนะ เออ แต่เรื่องของครอบครัว ใช้เงินแน่นอน บางคนต้องรับผิดชอบกับภาระหน้าที่การเงิน อ่า มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัว เออ อาจจะมีคนมาหยิบมายืมคุณนะ ช่วงนี้นะ เออ ก็ คิดดีๆก่อนการตัดสินใจก็แล้วกัน นะคะ เพื่อนฝูงญาติพี่น้องเนี่ยเสียวๆอยู่เหลือเกินนะคะ ธนู แต่หน้าที่การงานอะไรก็ดีนะ อังคารเองก็น่าจะมีงานใหม่ๆเข้ามาค่ะ เดี๋ยวจะเหนื่อย เดี๋ยวจะเหนื่อยแล้วล่ะนะคะ งานโอกาสแม่หมอว่าเดือนเดือนกรกฎาสิงหาเนี่ยงานเริ่มยุ่งแล้วนะคะ เออ ความรักความสัมพันธ์บอกแล้วเนาะ ยังไงก็ระวังเรื่องของคนเก่าของเก่าน่าจะกลับมาแต่ มันชัดเจนหรือเปล่า คุณต้องตัดสินใจนะ เออ นะคะ ส่วนคนมีคู่มีแฟน การ เมตตากันนะนะคะ คุณเองอาจจะต้องมองอะไรให้ชัดเจนอะคนมีคู่มีแฟน ถ้าเราให้อภัยอะไรกันได้ก็ให้อภัย เจรจาอะไรก็ได้ก็ให้อภัย ไม่ได้แย่นะ ไม่ได้แย่ แต่ดาวมันจะรวมๆกันอยู่ภพนี้ แปลว่ามันส่งผลต่อคุณแน่นอน ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ อะอะไรที่มันเป็นคู่ มันจะส่งผลต่อคุณแน่นอน เพราะฉะนั้นมองอะไร แม่หมอไม่รู้หรอกคุณจะเผชิญอะไรอยู่ จะดีหรือไม่ดี แต่ขอให้มองทุกอย่างด้วยความชัดเจน อย่ากังวลถึงความรู้สึกของคนอื่นจนมากเกินไป อย่าช่วยคนอื่นจนมากเกินไป เพราะความพื้นฐานเป็นดาวพฤหัสและช่วงนี้ไม่ค่อยเข้มแข็ง นะ บางทีเดือดร้อนเรื่องคนนั่นคนนี้ตัวเองวุ่นวายไม่ได้ดูเลยว่าตัวเองทำอะไรเพื่อตัวเองหรือยังเนี่ยธนูแค่นี้นะ นอกนั้นไม่ต้องไม่ ไม่ไม่น่าจะมีอะไรที่ต้องกังวล นะ ก็เอาเป็นว่าไม่ต้องแบกใครแล้วจ้ะ แบกชีวิตตัวเอง โฟกัสให้ถูกเรื่อง คุณมีโอกาสที่ดีจบง่าย นะ อย่าไปทุ่มเทอะไรที่มันผิดเรื่อง แค่นี้ โอเค นะคะ บางคนกำลังจะมีงานด้วย พวกนี้ช่วงนี้บ้างานไม่เอาใครในงานดี <laughs> เออ งานดี เอาเดี๋ยวเราไปเลือกไพ่กัน มาดูกันซิว่าไพ่จะบอกอะไรกับคุณนะคะ ไปเลือกไพ่กัน เออ ธนูบางคนก็เดินทางได้นะ โชคดีจ้ะ ในช่วงของการทำนายไพ่พยากรณ์นะคะ ชาวลัคนาราศีธนูแม่หมอมีไพ่คุณเลือกสามกองนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานก่อนการเลือกไพ่ค่ะ เลือกไพ่หนึ่งกองที่ดึงดูดหัวใจคุณมากที่สุด และมาฟังคำทำนายของคุณกันค่ะ สำหรับธนูที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ มาดูพลังงานของคุณเดือนนี้กันนะคะ เดือนกรกฎาคมเดี๋ยวแม่หมอว้าว อ่ะเห็นไหม ไพ่บอกเงินเนี่ยแหละจ้ะนะคะ กอดเงินไว้แน่นๆนะคะ กอดเงินไว้แน่นๆ ช่วงนี้อาจจะอยากได้เงิน อยากได้อะไรก็ต้องได้ โฟกัสที่สิ่งความต้องการของคุณความสำเร็จของคุณดีที่สุด มั่นคงอยู่นะ เออ นะคะ อาจจะไม่สนใจใครแล้ว สนใจแต่ตัวเองผลประโยชน์ของตัวเองดีที่สุดนะ อ่าเรื่องงานจ้ะ อืม โปรเจกต์มากมายมาแล้วจ้ะ เนี่ย คือเดือนนี้นะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ดูให้มันชัดเจนทุกเรื่อง นะ มองให้มันชัดเจนตัดสินใจอะไรให้มันเด็ดขาด แล้วคุณจะได้ผลประโยชน์ ไม่ว่าคุณจะสายไหนอะเจ้าของกิจการจะทำธุรกิจส่วนตัวเป็นลูกน้องลูกจ้างทุกสิ่งทุกอย่างมองให้มันชัดเจนพวกเจ็ดถ้วย บางอย่างมันจะไม่ใช่อย่างที่คุณคิด บางอย่างอาจจะไม่ได้ดั่งใจ แต่จงโฟกัสที่ตัวเอง เนี่ยเห็นไหม ความสำเร็จตัวเอง หาประโยชน์ให้ตัวเอง ทำเพื่อตัวเองจบ ไม่ได้บอกว่าไม่มีอุปสรรคเลย มี แต่ก็หาทางแก้เพื่อตัวเอง นะ เออ แล้วไม่ต้องท้อ ไม่ต้องท้อ บางอย่างไม่ต้องท้อ เพราะอะไร มองที่ระยะไกลก็เพื่อตัวเอง อาจจะมีโอกาสดีๆด้วย นะคะ เออ แต่ถ้าถือดาบเพื่อชัยชนะ ยังไงมันก็ชนะอยู่แล้วอะเออ แต่ดูงานเนี่ย พอถามเรื่องงาน อ่ะ มัน มันเนี้ยนะคะ ใครก็ช่วยคุณไม่ได้ คุณต้องจัดการด้วยตัวเอง แล้วดูดิ เจ็ดถ้วยอ่ะ เจ็ดถ้วยอ่ะ บางทีมันเป็น อ่ะ ไอพวกไอเดียโปรเจกต์ความคิดดี อ่ะ แต่มันมีแปดถ้วย เจ็ดถ้วย แปดถ้วย อ่ะ ถ้าคุณจะไปลงทุนดีไหม จะขยับขยายอะไรไหม บางทีมันเพ้อเจ้อหรือเปล่า มันชัดเจนหรือเปล่า มันหลอกคุณหรือเปล่า ดูก่อนนะจ๊ะ เออ แต่อะไรที่คุณจัดการได้ ลุยได้น่ะ ลุยสิจ๊ะ มี มีอุปสรรคบ้าง พึ่งใครไม่ได้บ้าง แต่สุดท้ายอ่ะ คุณได้เหรียญนะพวกคิงเหรียญเนี่ยเหนื่อยเพื่อตัวเหนื่อยและสำเร็จนะจ๊ะ ทำนานๆ เออ นะคะ แสดงฝีมือเลยจ้ะ นะคะ ช่วงนี้พึ่งตัวเองอะพูดง่ายๆ อย่าไปเชื่ออะไรใครมากนะคะ ทำอะไรให้มันชัดเจนเข้าไว้นะ เห็นแก่ตัวไว้ดีกว่า เงิน ถือเงินขนาดนี้ ห้ามใครยืมนะ อาจจะมีคนมายืมเงินคุณห้าม ห้าม ห้ามสงสารนะจ๊ะ บอกไว้ก่อนนะ อ่าโอเค การเงินนะถ้าก่อนหน้านี้ใครใครรู้สึกแย่มันน่าจะฟื้นและ adjustment ช่วงเดือนนี้น่าจะมีอะไรดีๆมีข่าวดีเกิดขึ้นแล้วนะแต่อย่างที่บอกว่าเออช่วงนี้จะลงทุนจะอะไรให้ชัดเจนใครมาหยิบมายืม no นะจะไปช่วยใครเรื่องเงินช่วยเหลือตัวเองก่อนนะจ๊ะเออนี่ช่วงนี้นะแต่เรื่องงานมากับเงินเงินมากับงานมากับสิ่งที่คุณทำนะคะแล้วก็กำลังจะไปสถานการณ์ที่ดีด้วยอ่ะความรักความสัมพันธ์คนโสด อืมคนโสดยังคิดเยอะอยู่ นะ มันเรื่องงานเรื่องอะไรยัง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 คิดเยอะหรือคนที่เข้ามามันก็ทำให้คุณต้องคิดเยอะอ่ะมันยังไม่ชัดเจนคุณก็เจ็บมาเยอะนะคะก็คิดเยอะอ่ะอ่ะเออโสดถ้าไม่มีใครเลยก็ก็ อยากมีแต่แต่ก็ยังไม่ถูกใจอ่าแต่ถ้าเกิดคนโสดเปิดโอกาสอาจจะมีคนมาถูกใจแต่ก็คิดเยอะแล้วมันใช่ไม่ใช่กลัวมาเป็นภาระคนมีคู่มีแฟนที่คาราคาซังหรือรักเก่าอ่ะ ชอบมากช่วงนี้เดือนเดือนธนูเนี่ยเขามีเขาจะมีเรื่องเก่าๆอ่ะเออนี่ไง เอาแล้วนะช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์กับคนเก่า หรือคนที่ยังคาราคาซังที่ยังเคลียร์กันไม่ไม่ไม่จบอ่ะมันยังไม่ได้มันอาจจะมีการปรับความสัมพันธ์กันนะ เออแต่มันไม่ชัดเจน เออมันอาจจะมีการปรับการติดต่อเนี่ยแวะว่าแวะเวียนมาทักทายแต่มันไม่ชัดเจนตัดสินใจให้ดีช่วงนี้คุณอาจจะทั้งสุภาพบุรุษสุภาพสตรีมีเสน่ห์ นะแต่อะไรที่มันคาราคาซังมันไม่ชัดเจนมันไม่เคลียร์ เอออะไรที่มีปัญหาไม่จบด้วย เออ มองอะไรชัดเจนนะความรักความสัมพันธ์ที่ปกติ อืม อืม ช่วงเนี้ยใครที่มีคู่มีแฟนอ่ะมันเหมือนว่า คือทุกทุกฝ่ายอ่ะมันมีมันมีภาระหน้าที่อ่ะบางคนก็มีปัญหาเรื่องงานเรื่องเงินหรือต้องทำงานทำเงินมันมันถามว่ามันจะเลิกมันมันไม่ค่อยได้ โฟกัสกันอ่ะไม่ค่อยได้ใส่ใจกันอาจจะมีการทักทายติดต่อหรือต่อให้อยู่บ้านเดียวกันเป็นความมันไม่ได้หวือหวาเพราะต่างฝ่ายต่างมีจุดที่จะต้องทำแต่ถามว่าเออเดี๋ยวก็กลับมาใส่ใจกันอ่ะเป็นไปได้นะคะบางคนช่วงนี้แฟนก็ต้องทำหลายอย่างทำหลายเรื่องอีกคนนึงก็จะต้องลุยเรื่องงานอ่างานก็ค่อนข้างจุกจิกเพราะฉะนั้นความรักความสัมพันธ์ไม่ได้มีปัญหานะคะแต่ไปเรื่อยๆนะยังยังไปเรื่อยๆแต่ไม่หวือหวามากกว่าหรือบางทีอ่ะอ่าในเรื่องของคนเป็นแฟนกันบางครั้งเนี่ยมันอาจจะทำให้ไม่แน่ใจ เออรักไม่รักใส่ใจไม่ใส่ใจเดี๋ยวมันก็ไปเรื่อยๆมันมันมันก็มีมีจุดที่จะต้องมาคุยกันมาอะไรกันแต่มันไม่หวือหวา โดยรวมโดยสรุปไพ่กองนี้นะ ไม่ว่าจะทำอะไรไม่ว่าคุณจะอยู่ยังไงรู้สึกยังไงก็ตาม นะคะ พยายามวุ่นวายกับตัวเอง โฟกัสให้ถูกเรื่องนี่กอดไว้กอดความมั่นคงของตัวเองไว้เรื่องอื่น คนอื่นเรื่องของคนอื่น ถ้ามันไม่มีผลประโยชน์กับคุณ และจะนำความเสียหายตัดได้ตัด นะ ต้องใจดำบ้างนะ เอาตัวเองก่อน นะคะ เอาตัวเองก่อนช่วงนี้นะมันมันเหมือนเป็นช่วงลุยทำ นะคะ เพื่อความสำเร็จเพื่อความมั่นคงของคุณ มันไม่หวือหวา แต่มันจะก้าวหน้าถ้าเกิดคุณโฟกัสได้ถูกเรื่องค่ะ นายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สอง ลัคนาราศีธนูนะคะ ไพ่ ประจำตำแหน่งของคุณเดือนนี้ ไม่อ่ะ เอ่อ ไพ่ใบนี้นะ มันจะบอกแล้วว่าอารมณ์คุณนะเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีอารมณ์ท้อๆ มีดราม่าสักนิดนึงนะคะ เออ เป็นเรื่องของอารมณ์ค่ะ ส่งผลได้ ดาวพฤหัสเป็นปะนะคะ มัน มันแล้วก็มันวนๆเวียนๆดาวหลายๆดวงมันก็พัวพันกับดาวพฤหัสช่วงนี้นะ มองอะไรเรื่องดีๆ พยายามหาพลังงานบวกสักนิดนึงนะคะ อย่าไปรับอะไรพลังงานลบๆมาก ดูเรื่องงานค่ะ นี่ไง เออ ไม่ต้องท้องานมาแล้ว นะ แต่บางคนแบบไม่ค่อยมั่นใจเรื่องงานอ่ะ เออ ก็พยายามทำงานแหละ ตั้งอกตั้งใจหาวิธีการทำงาน อยากจะเติบโต อยากจะขยับขยายนะคะ อยากจะไป แต่มัน มันแบบ มันไม่ได้ดั่งใจอ่ะ มันเป็นเรื่องของอารมณ์นะ มันไม่ใช่ว่ามันทำไม่ได้ มันเป็นเรื่องของอารมณ์มากกว่านะคะ บางทีคุณก็มีฟีลลิ่ง เอ้ย อยากจะไปข้างหน้า อยากจะพัฒนา อยากจะทำนู่นทำนี่ แต่บางทีอารมณ์มันไม่ได้ อ่ะ ช่วงนี้ไพ่กองนี้ตอบได้เลยว่าอารมณ์คุณจะมีผล เอ่อ ส่งผลสำคัญสำหรับงานนะคะ หรือธนูท่านใดช่วงนี้มัน มันมีเรื่องราวแบบอารมณ์เซ็งๆ อ่ะ อ่า บางทีอยากทำอะไรให้สำเร็จ เจ้าของธุรกิจกิจการมันก็ดูแล้วเนี่ย มัน มัน มันยังไม่แน่นอน ยังไม่ชัดเจนนะคะ ดาวการงานมันเดินหน้าถอยหลังอยู่ อาจจะต้องรอหน่อยนะ แต่ก็ช่วงต้นต้นเดือนนะมันอาจจะทำให้คุณแบบรู้สึกท้อๆไปบ้าง แต่แม่หมอว่ามันยังไปได้อะนะ ไพ่มันไม่ได้แย่ แต่ภาวะอารมณ์คุณอาจจะเยอะหน่อยนะคะ ทุกวงการเลยพ่อค้าแม่ค้าอย่าท้อ ทำอะไรอย่าท้อ ตัวคุณเป็นที่พึ่งแห่งตัวคุณ นะ อังคารก็เดินสวย มันต้องทำอยู่แล้ว ต้องลงมือทำ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังมีเรื่องราวดีๆ มันยังมีอะไรตั้ง ตั้งอยู่ คุณต้องหาทางให้เจอ โอเคนะธนู โฟกัสให้มันถูกเรื่องนะ เออ อ่ะ เรื่องเงินค่ะ นี่ไง กองเนี้ยก็รอเงินแหละ อ่ะ อาจจะต้องใช้จ่ายเพื่อครอบครัวด้วยนะเนี่ย อ่ะ นะคะ รถ ต้องใช้รถไหมเนี่ย อ่ะ อยากจะลงทุนอยากจะขยับขยาย เอาทีละเรื่อง อย่าให้ตัวเองลำบากจนเกินไป เพราะว่าการเงินช่วงนี้คุณจะต้องพึ่งตัวเอง นะ บางคนมีบริษัทเป็นธุรกิจส่วนตัวก็จะต้องดูแลหลายหลากหลาย แล้วก็อยากทำธุรกิจด้วย อาจจะต้องมาหมุนเวียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การเงินเนี่ยมันมันเหนื่อยที่จะหาและมันเซ็งอ่ะพูดจริงบางอย่างจะมาช้า และบางอย่างคุณกำลังรอรอเงินนะคะ แล้วก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเรื่องลดเรื่องการลงทุนอ่ะวางดีๆนะ ไม่ถึงขาดแคลนแต่เหนื่อยมาก <laughs> นะคะ เหนื่อยมากเหนื่อยมาก อือฮึ ช่วงนี้จะผีผามลงทุนอะไรคุณดูให้ดีนะ มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจนะ เออ ความรักความสัมพันธ์คนโสดค่ะ อืม เอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ คนโสด คนโสดเนี่ย ถ้ามีคนเข้ามาอาจจะ อาจจะมีคนให้เลือกอะแต่คุณลังเลอะ อ่ะ คนโสดถ้าเปิดโอกาสอาจจะมีคนเข้ามาให้เลือกแต่คุณลังเลอะ เออ คุณยังยังยังกลัวกลัวกล้าๆอยู่อะเออ มันยังไม่แน่นอนกับความรักความสัมพันธ์สำหรับคนเปิดโอกาส แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้เปิดโอกาสเลยอะคุณเองก็อาจจะคิดว่า เอ๊ะ จะจะมีไม่มีจะมีไม่มีอ่ะอ่ะเพราะช่วงนี้คุณมันเซ็งๆอ่ะ เออ คนที่ความรักคลากระซังรักเก่าอ่ะ มาจ้ะ แม่บอกว่าเดือนนี้ธนูจะต้องมีคนง้อแน่ๆ ชัวร์ เขาไม่เลิกหรอก นี่ไง อ่ะ ความรักที่มีปัญหา แม่หมอว่าอาจจะมีการติดต่อจากคนเก่าหรือการง้อกัน แต่มีคำว่าเดวิลนะ เออ ดูให้อะไรให้ชัดเจนนะจ๊ะ เออ ดูให้ชัดเจน ดูการกระทำ ดูการกระทำให้ดี ความสัมพันธ์ที่เป็นครอบครัวหรือเป็นแฟนกันตามปกติ ก็ มีเรื่องกุ้มใจอาจจะเป็นตัวคุณอะนะคะ เรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เออ มันรู้สึกแบบ อืม มันเบื่อ เบื่อคู่หรือเปล่าวะ หรือตัวคุณเนี่ยมันจมอยู่กับปัญหาค่อนข้างเยอะ มันไม่สนุกอะแต่สุดท้ายมันก็มีเหตุผลกันอะนะคะ ก็ใช้ คือคนมีคู่มีแฟนเนี่ย อาจจะอยู่กับปัญหาตัวเองมากจนเกินไปนะคะ อาจจะมีช่วงที่รู้สึกว่าเอออยากอยู่คนเดียวหรืออยากอยากจะใช้ชีวิตเอ่อในในในมุมของตัวเองพอสมควรรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งก็ได้นะช่วงนี้นะเออแต่สุดท้ายแล้วเดี๋ยวมันมี judgment อะเดี๋ยวมันก็ฟื้นดีขึ้นนะคะ คุณอาจจะต้องเนี่ยไปนั่งรับลมทะเลไหมช่วงนี้ใครใครไม่สบายใจอ่ะไปไปนั่งรับลมไป หาพลังงานดีๆหน่อยไหมคุณน่าจะต้องได้รับการเยียวยาหรือฮีลใจสักนิดหนึ่งแม่หมอไม่ได้มองว่าไพ่กองนี้แย่นะ แต่มันมองในเรื่องของอารมณ์และดาวพฤหัสมันเป็นป่าแล้วมันไปวุ่นวุ่นดาวมัน รวมๆกันอยู่แถวๆ <laughs> ภพปัตตนิคู่ครองและเจอดาวพฤหัสด้วยอ่ะแม่หมอว่ามันเป็น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยธนูเองเนี่ยก็จะต้องขับเคลื่อนตัวเองไปข้างหน้าแต่คุณอาจจะรู้สึกหมด passion เซ็งเบื่อดราม่าซึมเศร้าง่ายไม่ได้ป่วยนะหมายถึงว่ามันท้อๆมันเซ็งๆแต่ว่า ตัดเรื่องนี้ไปอ่ะยังไงคุณก็ต้องเดินต่อมันยังมีเรื่องดีๆขอให้คุณจัดการกับตัวเองสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองนะคะมันต้อง action หน่อยไหมเออนะคะลุยไปข้างหน้ามันมีความสำเร็จรออยู่แต่คุณต้องดันตัวเองสักนิดหนึ่งนะไพ่กองนี้สำหรับชาวธนูที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะมาดูพลังงานของคุณไพ่กองนี้ค่ะ เอาละจ้าพร้อมแล้วจ้าพร้อมต้อนรับความสำเร็จพร้อมต้อนรับโอกาสนะคะเอออ่ะไพ่กองนี้พลังงานมาดีเลยเดี๋ยวเรามาดูเรื่องงานกันค่ะ ดูสิมีเงินมันอิสระช่วงนี้ตัดสินจงสินใจนะโฟกัสงานได้ดีเห็นไหมเหมือนไพ่กองเนี้ยพร้อมและที่จะไขว่คว้าหาความสำเร็จถามว่าความเครียดมันมีไหมมันมีแหละความกังวลหรือจุกจิกในเรื่องของคนเรื่องของงานหรือความวุ่นวายคุณอาจจะต้องเผชิญแต่ไพ่กำลังบอกว่าเรื่องงานเนี่ยไม่ว่าจะความวุ่นวายอะไรอ่ะคุณจงใช้เหตุและผลสองไม่ว่าจะทำอะไรจะพัฒนาไปแบบไหนหรือการจะซื้อจะขายจะเจรจาจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณน่ะ อาจจะต้องเจอคนที่มันแบบ ไม่ชัดเจนเจอคนที่วุ่นวายแต่จงใช้ justice คือทำอะไรให้มีตาชั่งแล้วคุณจะเติบโตแค่นั้นทุกเรื่องทำตามหน้าที่ให้ดีสองมีเหตุและผลละเอียดรอบคอบ ดีนะคะคุณอาจจะต้องเผชิญกับความวุ่นวายพอสมควรหรือการแข่งขัน มันมีความเครียดความวิตกความไม่ชัดเจนการโกหกกันหรือในทีมงานไม่ไม่โอเคแต่คุณจะผ่านไปได้นี่คือการเติบโตของคุณ เตรียมต้อนรับความสำเร็จนะจ๊ะทำทุกอย่าง คุณน่ะมีโอกาสที่ดีแล้วเออนะคะแต่ก็มันก็มีแบบความมัวมัวในเรื่องงานหน่อยวุ่นวายสักนิดหนึ่งอะ ในเรื่องของเงิน เปิดมานะเงินเนี่ยเออแต่ไพ่กองนี้เงินดีหน่อยนะมีดวงดวงที่ดีเอาเงินงานน่ะอาจจะได้โชคเรื่องงานนะเนี่ย นะ เอ้ยอย่าเพิ่งท้อท้อใจกันในเรื่องของการเงินนะจ๊ะเงินเนี่ย บางอย่างอาจจะไม่ได้ดังหวังแต่บางอย่างก็ อาจจะมีโอกาสที่ดีเอออาจจะได้เงินจากงานหรือการอุปถัมภ์การช่วยเหลือฟุกฟุกก็ได้นะไพ่กองนี้นะเออค่อนข้างใช้ได้อยู่นะ ค่อนข้างใช้ได้อยู่นะทำไปเล่นไปแต่ว่าอาจจะมีการใช้จ่ายเงินในเรื่องของสินทรัพย์ก็ได้นะคะในเรื่องของสินทรัพย์ เงินดีนะเนี่ยในสามกองในไพ่กองนี้นี่ ความรักความสัมพันธ์คนโสดค่ะ อืม ดาวพฤหัสวนๆเวียนเวียนดาวศุกร์เออ เฮ้ยคนเก่าจะมาขอโอกาสหรือเปล่า การติดต่อจากคนเก่า ถ้าเกิดใครรอคนเก่าอาจจะมีโอกาสนะจ๊ะ หรือช่วงนี้ แหมมันมีความสำเร็จสิ คนอายุน้อยกว่าไหมอ่ะ หรือคนที่เคยคุยอ่ะอาจจะมาสร้างความสัมพันธ์ช่วงนี้นะจ๊ะ เออ ก็ค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจกันไป คนที่ความรักคาราคาซัง คิดถึงคนเก่าอยู่เป็นยังไง โอ้ โอ้ เออ ไพ่กองนี้เนี่ย มันอาจจะมีความคิดถึงกันนะ เออ มันอาจจะมีความคิดถึงกันอะไรกันหรือแบบมันเจ็บปวดเสียเหลือเกินกับคนที่คนเก่าความรักเก่าคาราคาซังอ่ะ แต่ต่อให้มันมีการติดต่อให้มีความคิดถึงกันนะ มันก็ไม่น่าปลอดภัยนะคะ มันอาจจะต้องจบหรือเปล่า การเปิดโอกาสต้อนรับความสำเร็จเนี่ย บางทีเราอาจจะต้องก้าวข้ามผ่านความยึดติดบางอย่าง เพื่อให้ตัวเองมีความสุข ก้าวแรกอาจจะทุกข์ทรมานหน่อยนะคะ แต่นานๆไปคุณอาจจะมีความสุขกับการยึดติดกับความเจ็บปวด คิดให้ดีนะ ใครที่ยังคาราคาซังอยู่ อาจจะต้องถึงเวลาและยอมรับความเป็นจริง หนีไปจากจุดที่มันเจ็บปวดได้แล้วนะ เออ แต่บางคนก็เนี่ยบอกแล้วคนโสด บางคนก็จะเป็นจังหวะที่ดีอ่ะ อาจจะมีความสัมพันธ์เก่าๆกลับมา แต่ถ้าเกิดมันยังคาราคาซัง แม่หมอว่าคุณต้องตัดสินใจได้แล้วนะ อืม ทีนี้ความรักความสัมพันธ์ที่ปกติ ความรักดีๆอะไรอย่างเงี้ย อืม ระมัดระวังการสื่อสารสักนิดนึงนะคะ อุ้ยก็โอเคนะ อุ้ยโอเค อย่างมากก็คุยกัน ฟัดฟัดเหวี่ยงเหวี่ยงกันหน่อย บางทีก็คุยกันไม่รู้เรื่องแต่ให้มีความเมตตากันนะคะ ให้มีความเมตตา ให้มีความเห็นอกเห็นใจกันนะคะ คำพูดบางอย่างอะไรบางอย่างเราก็ต้องชี้แจงอะถ้าเราไม่พอใจหรือแม้กระทั่งเราอะพูดอะไรเราก็ต้องมีความเมตตาต่อคนรักหรือต่อแฟนเรา นะคะ เป็นอะไรที่ดีหรือถ้า แบบงอนกันไม่เข้าใจกันขอโทษขอโอกาสทุกอย่างมันมันเหมือนการปลูกต้นไม้เนี่ยค่ะเจ็ดเหรียญเนะมันต้องรดน้ำพรวนดินใส่ใจกันไปเติมเต็มกันไปความรักค่อนข้างดีจริงๆแล้วอ่ะแม่หมอมองธนูนะสามกองอ่ะกลางๆเลยอ่ะมันเหมือนเป็นช่วงที่ธนูเองอ่ะจะต้องเอาชนะกับตัวเองพอสมควรนะคะแต่ไพ่กองเนี้ยมันหกไม้หกไม้เนี่ยมันไม่รีบหรอกมันมันเหมือนค่อยๆได้รับการยอมรับค่อยๆได้รับความสำเร็จอ่ะคนนั้นรักคนนี้คือคือเหมือนสะสมประสบการณ์ช่วงนี้เป็นการเดินทางที่คุณจะต้องเปิดรับโอกาสของตัวเองไม่ใช่ช่วงของการปิดกั้นไม่ใช่ช่วงที่จะไม่มั่นใจตัวเองเพราะความสำเร็จมันมีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าเกิดคุณโฟกัสอะไรอ่ะทำไปเถอะ นะมันอาจจะไม่ได้เหมือนเหมือนแบบอุ๊ยปุบปับรับโชคเลยแต่ถ้าทำคิดได้อย่างดีแล้วมันจะมีความสำเร็จตามมาทุกเรื่องเลือกตัวเองก่อน แล้วคุณจะได้รับการยอมรับ นะแรกๆอาจจะวุ่นวายสับสนไปบ้างโฟกัสที่ตัวเองความสำเร็จเหตุและผลคิดให้ดีนะอย่าใช้อารมณ์ใช้เหตุและผลคิดให้รอบคอบดวงคุณจะดีค่ะ